ถ้าออกกำลังกายอยู่แล้วมีคนล้มลงตรงหน้า คุณจะทำยังไงคะ หลายคนนะคะก็อาจจะรีบวิ่งเข้าไปดู บางคนพยายามปลุกค่ะ หรือว่าหาน้ำให้ดื่ม เพราะคิดว่านี่คือแค่อาการหน้ามืด แต่จริงๆ แล้วอาการหมดสติอาจมาจากหลายสาเหตุค่ะ ทั้งภาวะขาดน้ำรุนแรง หรือว่าแม้แต่หัวใจวายเฉียบพลัน ซึ่งทุกวินาทีหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีผลต่อชีวิตของคนที่ล้มลงอยู่ตรงหน้า ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริง ๆ นะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือให้ตั้งสติค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ จากนั้นให้เข้าไปเรียกหรือว่าเขย่าตัวเบาๆดูค่ะว่าผู้ป่วยเนี่ยยังมีการตอบสนองไหม ถ้าไม่ตอบสนองและมีการหายใจแปลกๆ หรือว่าหยุดหายใจไปให้สันนิษฐานไว้ก่อนค่ะว่าอาจเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น แล้วโทรเบอร์ฉุกเฉินที่เราคุ้นเคยอย่าง 1669 ค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่นะคะจะสามารถประเมินสถานการณ์จากที่เราบอกได้ และส่งทีมที่ใกล้ที่สุดเข้ามาช่วยทันทีค่ะ ซึ่งสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ก็ได้มีการยกระดับแพลตฟอร์มกลางด้านการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศชื่อว่า NDEMS โดยเพิ่มฟังก์ชัน SMS Location and Video Call หลังโทรแจ้งเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะส่งลิงก์ SMS มาให้เราแค่คลิกเดียวเขาก็จะรู้พิกัดเราเลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาบอกทางให้วุ่นวายค่ะ และระหว่างรอก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันนี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เห็นสถานการณ์จริง และแนะนำการช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับผู้ประสบเหตุระหว่างที่รอได้ เพราะในเหตุฉุกเฉินแบบนี้ทุกวินาทีสำคัญกับชีวิตของผู้ป่วยมาก และการช่วยเหลือที่ทันเวลาก็อาจเพิ่มโอกาสรอดให้กับหนึ่งชีวิตได้